อันหนึ่งเนาะ
เออ
ตึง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 
เอาไปทำถังขยะทำอะไร
ไม่ใช่เอาไปไว้เผากระดาษนะเวลา
อ๋ออ่ะอ่ะ
ไอ้มันเป็นเหล็กมันเผาได้ถ้าเป็นอย่างนั้นมันเผาไม่ได้
ได้ มันก็ซีเรียส
มันเก่าๆไม่มีเนาะ
เขาเอาไปเมื่อวานก่อนนี่ยัง
อืมอืม
ไม่มีไม่ไม่ก็ได้
เยอะมากไปดูผ้าไหมครับช่องใหม่ซื้อสุรินทร์ไทยแลนด์วันนี้มาดูผ้าไหม อ๋อไหมคือ
ขวบขวบหรือยังอ่ะ
ครับ
ขวบ
วันที่สี่ครับสี่เมษาครับ
เมษานี่ขวบเหรออืมหน้าเหมือนใครก็ไม่รู้
ใช่ครับ เจ๊มีเบอร์โทรไหมขอเบอร์โทรหน่อย
มีค่ะ
ขอเบอร์โทรครับ
ศูนย์สี่สี่
ศูนย์สี่สี่
ห้าหก
ห้าหก
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ผ้าไหมเนาะ
ค่ะ
สวยๆอะไรขายถูกด้วย
ถูกไหมไม่รู้
ถูกถูกถูก
<laughs> ถ้าเทียบกับทางนู้นก็ทางนี้ถูกกว่าอยู่แล้ว
วัสดอแพงวัสดอ
ใช่ใช่ไหมผ้ามันคนละอย่างกัน
อ๋อ
ทางนู้นเขาจะเป็นแบบเขมรเขมรเขาจะงานเขาจะอีกแบบหนึ่ง
ปะ ฝั่งนี้เป็นอะไรฮะลาว
เป็นเป็น
ลาวสวย
เป็นสวยอ่าเป็นเขมรก็มีแต่ว่าจะ
อ๋อลาวสวย
ลวดลายกับเนื้อผ้าจะไม่เหมือนกัน ทางนู้นจะเป็นเนียนๆทางนี้จะเป็นเส้นใหญ่
สรุปว่าไหมเหมือนเดิม <laughs> ไหมเหมือนเดิม
ไหมเหมือนเดิมไหมเหมือนกัน
ไหมเส้นใหญ่ไหมบ้านๆเนาะ
ค่ะทางนี้จะทางทางนี้จะนิยมเส้นใหญ่กว่า
อ๋อเส้นใหญ่ เส้นใหญ่กว่าถูกกว่าเดี๋ยว
เออ มันใช้มันทำกันเยอะจนมัน
มันลดตลาดเลยฮะ
ใช่มันก็เลยราคามันสูงไม่ได้ทางนู้นมันจะงานมันจะน้อยกว่า
อ๋อ ครับ เจ้าของร้านครับผม
เอาเอาสีด้วยไหม
คุยกับเจ้าของร้านเลยฮะใครอยากได้ผ้าไหมซิลสุรินทร์ไทยแลนด์วันนี้
ห้าห้าค่ะ เอาสีอะไรบ้าง
มาดูผ้าไหมสุรินทร์
เหลืองเบอร์สี่เอาเท่าไหร่เป็นกล่องเนาะเอากล่อง
ใครสนใจนะครับสวยๆเลยผ้าไหมเต็มตู้เลย ผ้าไหมเต็มตู้เจ้าของร้านคุยกับเจ้าของร้านได้นะครับ
เลือดหมู
อันนี้มาเที่ยว ผ้าไหมเต็มตู้แล้วครับ เก่าเก็บ ไหมสีขอ
สบู่เทียม หรือจะผงมัน
จากดูลายไหนยังไงมาดูนะครับ
เอาผงมันนะ
อากงมากนะ ตึงตึงตึง
ห้าห้าบวกหกสิบบวก
โอ้สโลงสโลงถูกครับผม
สองร้อยสิบ เอาเอาผงมัน เอากล่องละเท่าไหร่ หกสิบ
อุปกรณ์ทอผ้าไหมสวยไหมคะ
อันเดียวอ่ะหกบาท
สวยไหม เต็มตู้แล้วฮะผ้าไหมสวย
ห้าห้าบวกหนึ่งร้อยสี่บวก หนึ่งเจ็ดหก แก่มีไหมคะ อะไรนะ ไอ้น้ำเงินแก่มีไหม มีค่ะ เอากี่ซอง เอาน้ำเงินแก่เอาเอาสี่ซอง น้ำเงินแก่
โอ้มีหมอนเลยฮะหมอนหมอนเป็นโกดังเลย มัดละสี่สิบใบละสามสิบบาทครับหมอนสวยๆสวยเนาะหมอนสวยค่ะหมอนสวย หมอนสวยจังเลย โอ้มีที่นอนโบราณด้วยหมอนยัดนุ่น หมอนยัดนุ่น เบอร์โทรให้ไปแล้วนะครับอยากได้ใบไหนก็ออนไลน์ไปเลย หมอนที่สวย มัดละร้อยสี่สิบ ใบละสามสิบบาท มัดหนึ่งมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบ ห้าใบห้าใบ โอ้ยต้นไม้สวยเนาะมะขามเทศด่างเป็นสวยงาม สวยงามมากมะขามเทศด่าง ดูหน้าร้านแล้วมาชมสวนหลังบ้านครับต้นตะโก ตะโก ไม้ประธาน สวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านนี้นะครับ มีปลาด้วย บ้านสวนครับมาชมบ้านสวนสวยงาม พาตัวเล็กมาเที่ยว ตลาดผ้าไหมศรีขอรภูมิ ตลาดผ้าไหมนะครับ โอ้สวยงามสวยงามชมบ้าน บ้านสวยชมบ้านสวย สวยงาม ต้นปรงต้นปรง ทำบ้านใหม่ครับสวยครับ บ้านใหม่ ต้นกล้วยด้วยมีสระว้ามีสระน้ำน้ำหลังหลังบ้าน มีปลาคาร์ฟตัวใหญ่ ใครสนใจผ้าไหมก็โทรถามได้นะฮะขายถูกครับผ้าไหมสีขอร้านนี้ ถูกที่สุด สวนหลังบ้านครับผมมาชมสวนหลังบ้าน ลมเย็นว้าวน้องพลอยไปดูปลาสิปลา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  ปลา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 เชิญน้ำมาดูสวนหลังบ้านไป เลยน้องพลอยเนาะน้ำตก น้ำตกหลังบ้านทำการดีไซน์ออกแบบนะครับเครื่องกรอง เลี้ยงปลาคาร์ฟไว้หลังบ้านครับฮวงจุ้ย บ้านลมเย็น มีปลาคาร์ฟมีปลา เรียกปลาอะไรวะปลาทับทิม ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆที่สวยครับ สวยเนาะพลอยเนาะสวย มาชมผ้าไหมแล้วก็มาดูปลาคาร์ฟหลังบ้าน สวยงามแดดออกเลยแดดกำลังออกเลย อืมอืมอืมจัดสวนได้สวยมาก ชมสวนครับชมบ้านที่สวย ข้างหน้าเป็นร้านขายผ้าไหมนะครับข้างหลังก็จะเป็นสวนประมาณนี้จัดสวนได้สวยมาก มีต้นตะโกพญาช้างดำพญาช้างดำไม้ประธาน เป็นไม้ประธานหนึ่งต้นแล้วก็มีสระ จัดสวนได้สวยครับมีละมุดละมุดละมุดมีต้นมะม่วง มีต้นลั่นทมมีต้นลีลาวดี มีน้ำตกน้ำพุ ค้าขายร่ำรวยโอ้สุดยอด